โอ้โหมันเสมอเป๊ะเลยเนาะกำนันเนาะ
เนี่ยข้าวใกล้สี่สิบวันนะยังไม่แดงเลยมั้ย ยังไม่แดงเลยเดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยหนหนึ่งละสี่ห้าวันก็ใส่หนหนึ่ง
คือ คือยืนยันว่ากินนานจริงๆเขียวนานจริงๆแล้วต้นเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะ
เขียวนานเขียวนาน อ่าต้นยาว
โอ้โห
ใบตั้ง
โอ้โหพี่น้องครับ อันนี้ กำนันนะครับไม่ใช่ อ่าอันนี้ถ้า ไม่เป็นอย่างนี้จริงไม่มาดูด้วยตากำนันก็ไม่เชื่อ
ใช่
อันนี้ใช้เองด้วย
ให้เองด้วย
อ่า หมดเลยไหมครับแปดทั้งหมดใช้หมดเลยนาทุกแปลงใช้ใช้เลสหมดเลย
ใช้ใช้หมดใช้หมด
ใช้หมดเลย
ใช้หมดนาแปลงที่บ้านก็ใช้
<laughs>
ใช้หมด
ใช้หมดเลย
เดี๋ยวก็อีกประมาณสัก สักสิบวัน จะใส่แล้วนะแปลงที่บ้านใส่รองพื้นไปแล้วเที่ยวหนึ่ง
อืม แล้วเขียวไหมครับบางเขียวไหม
เขียวใบอ่าต้นเขียวกว่าเขายาวกว่าเขาแตกใบเร็วกว่าเขาข้างเคียงวันวันเดียวกันเป๊ะเลยนะ
ครับ
ของเขาใบยังชี้ยังไม่อยากจะแตกใบ ใบสองใบสามเลยของเราแตกหมดแล้ว
ครับ
แล้วสูงกว่าเขียวกว่าแตกใบเร็วกว่า
อืม โอ้โหยิ่งยิ่งยิ่งแดดตกยิ่งยิ่งสวยนะ
อ่ายังยังสวย
โอ้โหดูครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวสาดให้ดูทางนู้นครับ นี่ครับ โอ้โหนะใบเป็นไม้บรรทัดเลยเนาะ
เอ้ยมันทัดเลย
โอ้นี่คือเหตุผลที่อ่าแมลงกวนกวนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ปกติ
แมลงไม่กวนเลย กระทงนี้แมลงไม่กวนเลยนะที่ว่ามันกวนกระทวนหยุดอยู่นิดหน่อยกระทง ใกล้ใกล้ถนนนั่นกระทงนี้ไม่เคยยุ่งเลยแมลงไม่ยุ่งเลย
ครับ อ๋อกระทงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่เอาเลยไม่ได้ทำอะไรเลย แมลงไม่ยุ่งเลย
อ๋อก็คือหว่านแต่เลสแล้วก็ฉีดแค่กิ่งทองนะเนาะ
อ่าเราเราก็ใช้ฉีดแหละ
โอ้
ฉีดเวลาฉีดก็ฉีดเหมือนกัน
โอ้ โหแต่เป๊ะเลยเนาะ
เป๊ะเลยเป๊ะตลอดปุ๊ดเลยนะ
อือหือเขียวปึ๊กเลยเสมอปึ๊ก
เสมอปุ๊บเลย
แล้วพี่น้องดูนะครับ อ่าให้ให้ให้ดูแบบนี้ตรงนั้นร่องน้ำเนาะกำนันเนาะ
ร่องน้ำ
ปกติถ้าไม่แตกกอเนี่ย
ร่องน้ำก็จะ ข้าวมันจะมีไม่ขึ้นมั่ง
ใช่ครับแต่นี่
อ่าต้องเห็นเป็นร่อง นี่
แต่นี่มันตันหมดเลยนะ
เต็มหมดตันหมด ตันหมด
ปีนี้หนากว่าปีที่แล้วไหมครับกำนัน
หนากว่า
หนากว่าดีกว่า
หนากว่าดีกว่า
หญ้าแล้วก็เพิกหญ้าเพิกวัชพืช
หญ้าน้อยกว่า
ลดลงด้วย
วัชพืชน้อยกว่า
โอ้
วัชพืชน้อยกว่า
โอ้โห
วัชพืชมันไม่ยาว
อันนี้เสมอกันเป๊ะเลยนะกำนันนะ
เสมอเป๊ะเลย
เอ่ออันนี้กี่วันแล้วครับในหวานพร้อมกันหมดเลยไหม
ก็ประมาณสามสิบแปดวัน
สามสิบแปดวัน
สามสิบแปดเอ้ยสามสิบแปดวัน
สามแปดวัน
สามสิบแปดวัน
อ่ะอันนี้ก็รองพื้นเหมือนกันเนาะ
รองพื้นกัน
แล้วก็เดี๋ยวจะหว่านอีกรอบนึงเร็วๆนี้
วันเร็วๆนี้ประมาณสี่สิบห้าวันวันอีกรอบ
อืม ว่าแปลงนู้นสวยแล้ว
แปลงนี้สวยกว่า <laughs> แปลงนี้สวยกว่า
<laughs> โอ้โห
นี่ขนาดขนาดปลายน้ำนะ
อ๋อนี่ปลายน้ำ
มาปลายน้ำแล้วที่นี่มาปลายน้ำแล้วต้นน้ำมันอยู่นู่นคลองอยู่นู่น
อืมแล้วอัตราการแตกกอครับกำนันเป็นไงบ้าง
ไงนะ
การแตกกอเป็นไงบ้าง
การแต่กอดี แต่กอดีมากเลย
อ๋อ มัน
หนุ่มยาเป็นมันเลยนะ
โอ้แถบนู้นนะนะ แต่แต่ของกำนันแปลกเนาะ แปลกตรงที่ว่า อ่าตามหลักป้องหินเนี่ยมันจะเลื้อยแล้วขี่หมดเลย
ใช่
ทุกทุกทุกรอบเลยนะ
ทุกรอบ
แล้วแล้วรอบนี้มันมันเป็นยังไงอะครับกำนัน
นี่ รอบนี้ไม่มีมีเหมือนกันแหละแต่ว่ามันมันมันไม่โต มันแค่ ไล่ไล่เรียกกับข้าวอ่ะ
โอ้ไล่เรียกกับข้าว
แล้วอ่าแล้วมันมันมีดอกเร็ว
ครับ
ปองหินมีดอกเร็ว ไม่ทันไรมีดอกแล้วมันก็มันก็ไม่งามใช่ไหม
ครับ แล้วไอ้นี่ด้วยนะเมื่อกี้เห็นม้าบอกว่าอะไรนะรากมันแดงหมดเลย
รากมันแดง
รากไม่เดิน
รากไม่เดิน
โอ้โหอันนี้
มันก็เอาข้าวไม่อยู่
ใช่อันนี้ข้าวเราเบียดอยู่เลยนะ
ข้าวเราเบียดอยู่เลย
ปกติเขาจะเบียดข้าว
เขาจะเบียดข้าว
แต่รอบนี้
รอบนี้ข้าวเบียด ข้าวเบียดป้องหินอยู่
<laughs> โอ้โหครับกำนัน โอ้โหเนาะ
สวยมากเลยนะ
ปิ๊งเลยนะ
ปิ๊งเลย
โอ้โห
สวยมาก
อย่างนี้ประทับใจ
ประทับใจ
โอ้โหจะคุณลุงช่อง
ถึงว่าต้องพามาดูไงตรงนี้ เดี๋ยวจะดูแต่ใกล้ๆนู่นอย่างเดียวใกล้ๆนู่นยังสู้นี่ไม่ได้นะ
อืม พอตรงนั้นว่างามแล้วสู้ตรงนี้ไม่ได้
สู้นี่ไม่ได้ตรงนั้นมัน งามนะมันงามแต่ว่าข้าวมันยังไม่เสมอแบบนี้ แต่ตรงนู้นยังเสมอส่วนนี้ไม่ได้อันนี้เสมอมาก
อืม อันนี้ คนอื่นเขาตอนแรกอะที่เอามาวางคนอื่นเขาทุบทิ้งเยอะเลยนะ
ใช่ทุบอ่ามีอยู่เจ้าหนึ่งกงบ้านน้องชาย ทุบทิ้งไปสิบไร่ ปลายน้ำ
ครับ
ทุบทิ้งสิบไร่
แล้วของเราอะครับ
ของเราไม่ได้ทุบทิ้งเลย ของเราได้หมด
เออ ถ้าปกตินี่เพี้ยมันเล่นนี่ ถ้าเป็นใบนิ่มๆนี่เรียบร้อยหมดเลยเนาะ
โอ้โห มันกินรับเลยกินตลอดหน้า
อืม
เราก็ฉีดยาแต่มันไม่กินปุ๋ยเลยอ่ะเพียมเล่นอ่ะ